สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าเลยพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าหมี่ซิ่งพี่น้องอันนี้ หมี่ซิ่งเขาเอิ้นว่าลายดอกหยังก็ยายนี่ฮะ ลายอันดอกไม้ริมทางนี่เนาะนี่เนาะ
เออดอกไม้ริมทาง
เออ เขาเอิ้นว่าลายดอกไม้ริมทางเฮาเฮ็ดเป็นหมี่ซิ่งก็ได้หรือว่าเฮ็ดเป็นหมี่ขาวดำหรือว่าเป็นหมี่หยังก็ได้คือกันพี่น้อง แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดไปหมี่ซิ่งก็เฮ็ดมีเฮ็ดได้หลายทุกรูปแบบพี่น้อง บางเทื่อก็เฮ็ดสีข้างหัวเฮ็ดกับข้างตีนพี่น้องแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดไปดอกพี่น้องเฮ็ดได้หลายทุกรูปแบบแล้วแต่ผู้ใดสิมักไปแบบใดพี่น้อง
ตีนตีนสีหนึ่งกลางสีหนึ่งหัวสีหนึ่งก็ได้คือกัน
เออ อืม แล้วแต่ผู้ที่อยากได้สั่งมา
แล้วแต่ผู้สิสั่ง
เฮ็ดให้ได้หมดทุกรูปแบบสั่งมาโลดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้แบบใดสีใดลายใดก็ได้ก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าแหละพี่น้องสั่งมาโลด เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดสงสัยหยังอยากสอบถามหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออยากให้ยายรัตมัดหมี่เฮ็ดแบบใดลายใดก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ มีดอกไม้ริมทางจักลำบ่คือสี่สิบเก้าพี่เนาะ
สี่เก้า
ดอก ดอกไม้ริมทางสี่สิบเก้าลำ ท่านถึง <laughs> ท่าน
เหลี่ยมบ่
เหลี่ยมอยู่ท่านถึงมันก็สีงามดีเนาะสีนี้เนาะเคียสีดำพี่น้องเฮาอยากเอาใส่เคียสีใดก็ได้คือกันพี่น้องเคียสีดำมันเฮ็ดให้ได้ใส่ได้ ทุก สีทุกลายแหละพี่น้องเคียสีดำใส่ได้หมดทุกสีทุกลาย ท่านถึงเวลา
อืม
สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้ออยากได้หรือว่าอยากได้เป็นผ้าถุงที่ทอแล้วจั่งซี้ก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าอยากได้เป็นหมี่ไปทอเองก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องหรือว่าอยากได้เป็นลายหมี่ อยากได้ลายหมี่เอาไปมัดเองก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสั่งมาโลดอยากได้แบบใดสไตล์ใดก็ได้ เฮ็ดให้ได้หมดล่ะพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้ได้หมดทุกรูปแบบสนใจอยากได้แบบใดลายใดก็ได้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้ออยากได้แบบใดก็ได้ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ